นี่คือเรียลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ เราได้ติดตามดูภาพบรรยากาศทั้งภาคเหนือและภาคอีสานกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ภาคกลางกันบ้าง เพื่อไปติดตามดูกันว่าศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเขาได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ไปมากน้อยขนาดไหนแล้ว ไปติดตามชมกันเลยครับ
เช้าวันใหม่ของชาวชุมชนตำบลสิงหนาทดูจะขยันขันแข็งกัน หลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วก็ลงแปลงนาตรวจความเรียบร้อยกัน แล้วอย่างนี้โอกาสที่จะคว้าชัยชนะก็มีสูง
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมประชุมวางแผนในเรื่องการดำเนินการของศูนย์ข้าวชุมชนนะคะ ก็วันนี้ก็ได้จริงๆแล้วได้เชิญทาง กรมส่งเสริมการเกษตรหรือสำนักงานเกษตร อำเภอนะคะก็มี ที่ที่เป็นเกษตรอำเภอ
ตอนสายทางศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มาแนะนำพร้อมกับวางแผนงานเตรียมความพร้อมให้กับสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกัน แล้วทางเลขาล่ะแผนงานที่วางไว้เป็นอย่างไร
เกษตรกรของเราตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ที่สามสิบสองรายสามสิบสองรายนี้เรากระจายพันธุ์กันทำ ส่วนหนึ่ง เราจะทำกขสี่หนึ่ง ส่วนหนึ่งจะทำกขสี่เก้า ส่วนหนึ่งจะทำข้าวหอมปทุมเพื่อบริโภคอีกส่วนหนึ่งทำข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อ บริโภคปลอดภัยเพื่อติดตลาดที่ฮอตกันตอนตอนนี้
สามสามสามคนต่อชุดใช่ไหมคะสี่คน
สี่คนเหรอ
ทำไหวไหมคะ
รู้สึกว่าจะเป็นห้าคน ห้าคน ชาวนาด้วยกันโกะคือว่าต้องการความดีมาตรฐาน
เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพและสามารถที่จะทำเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งไปขายที่อื่นหรือว่าขายในชุมชนของเราได้
ถือว่าเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี เรามาดูทางศูนย์วิจัยข้าวบ้างครับว่าได้ช่วยเหลืออะไรบ้าง
ในการดำเนินการของศูนย์ข้าวชุมชนนะคะ ในส่วนของกรมการข้าว ก็ปีนี้เป็นปีที่ที่สองที่เขาเป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่ดำเนินกิจกรรมก็สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวนสองตัน แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ลงมาให้ความรู้กับศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องในเรื่องของการ จัดเวที ชุมชน แล้วก็มีการเรียนรู้มีการตรวจติดตามแปลงค่ะ
เราก็คงต้องดูกันต่อไปว่าทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทจะสามารถกำชัยชนะได้หรือไม่ ช่วงบ่ายคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มาเยี่ยมชมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาท
อ๋อ ไม่ได้สีเขาไม่ได้สี
เพื่อตรวจสอบความพร้อมในการขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาล
เราไปจ้างเขาสี เพราะแค่จ้างเขาสีแค่กิโลละบาทเองอ่ากิโลละบาทเอง
โอเค
เราไปจ้างเขาเพราะตอนนี้มันตัวเนี้ยอ่ามันเป็นโรงสีขนาดเล็กอ่าขนาดเล็กแต่เราไปใช้โรงสีใหญ่เพราะว่า
ไม่ตอนตอนตอนนี้ใช้สี
อ่าแถวแถวบางไทรครับ ติดกับศูนย์ที่บางไทรเลยเราใช้ตัวนั้นแล้วก็เราเอาไปทีก็ประมาณตันหรือสองตันเราก็เอาไปให้เขาแล้วเราก็ตามไปดูตามไปดูแล้วตามเอากลับคือสีเสร็จเอากลับเลยคือเราไม่ได้ทิ้งไว้หลังจากนั้นเราก็เอามา
เราลองถามท่านคณะกรรมการอิสลามดูหน่อยว่าทำไมถึงเลือกศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาท
ที่จริงแล้วข้าวเนี่ยมันก็สะอาดของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันจะเข้าไปปนเปื้อนสิ่งที่มันจะเข้าไปทำให้ไม่ฮาลาลก็คือ สิ่งแวดล้อม สัตว์ที่จะเข้าไปอยู่ ใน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  ที่เก็บวัตถุดิบ ตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะว่า อุจจาระของสัตว์ทุกชนิด ศาสนาถือว่าเป็นสิ่งสกปรก อ๋อในสิงหนาทนี้เนี่ยผมเองเนี่ย ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขา ผลิตข้าว นะครับ แล้วก็ท่านนายกเองแกก็มีหนังสือไปถึงท่านประธาน ว่าจะขออนุญาต ตาฮาลาล นะครับ ก็เลยผมก็ดีใจด้วยนะที่ที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับผู้ที่ จะบริโภคข้าว เพราะว่าในในกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยในในในประเทศอาหรับ ส่วนใหญ่จะเป็น มุสลิมทั้งหมด นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฮาลาลนี้เนี่ยมันเป็นการยืนยันนะครับว่าข้าวเนี่ย เป็นข้าวที่สะอาด ถูกต้องตามหลักการของศาสนา เพราะงั้นฮาลาลนั้นทั่วโลกรู้จักหมดนะครับคำว่าฮาลาล ในกลุ่มของของมุสลิมเนี่ยจะรู้จะรู้ทั้งหมดเลย
ถือว่าเป็นโอกาสดีของทางศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทครับที่ได้รับการคัดเลือกให้ขึ้นทะเบียนฮาลาลนั่นก็ถือว่าเมล็ดพันธุ์มีโอกาสจำหน่ายในวงกว้างขึ้น
โอ้วันนี้ผมผมมาในวันนี้ก็ มาดู ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะ แล้วต่อไปนี่ก็จะมีอะไรแนะนำก็จะบอกคือพยายามจะให้กลุ่มนี้ได้รับเครื่องหมายรับรองฮาลาลให้ได้ ครับเพราะว่า เอ่อเป็นกลุ่มที่เราเองก็สนับสนุนอยู่แล้วนะครับต้องการให้ให้ได้รับฮาลาลนะครับเพื่อความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นของผู้บริโภค ถ้าหากว่าไปทางภาคใต้เนี่ยถ้ามีฮาลาลติดเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ พี่น้องเราทางภาคใต้เนี่ย ถือว่าเป็นอาหารที่ข้าวที่ที่สะอาดจริงๆตามหลักการของศาสนา ครับ
เราคงต้องส่งแรงเชียร์ให้ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทได้ขึ้นทะเบียนฮาลาลอย่างตั้งใจไว้ครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่การค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับทีมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงแม้ว่าจะเป็นทีมน้องใหม่แต่ว่าประสบการณ์ในการปลูกข้าวของพวกเขาไม่ธรรมดาเลยละครับและด้วยความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนบวกกับการบริหารจัดการที่ดีทำให้พวกเขามีความพร้อมในหลายๆด้าน จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ควรมองข้ามเลยละครับ
หลังจากการประชุมแผนงานกันไปแล้ว กลุ่มเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทบ้างก็เตรียมแช่เมล็ดพันธุ์กัน เมล็ดพันธุ์ที่ใช้กันของทางศูนย์ข้าวนี่ก็คือกขสี่เก้าแล้วมันดีอย่างไรกันครับ
ข้าวกระสอบเนี่ยเขาสามารถที่จะบรรจุพร้อมเสร็จคือว่าเขาคัดแล้วไม่มีขี้รีบไม่มีเม็ดแดงเราสามารถที่จะเพาะได้ทันทีเลยคือว่าเราทั้งประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งกระสอบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่มากเราสามารถที่จะเอายกกระสอบ ไปแช่น้ำในโอ่งหรือว่าในคลองหรือว่าในลำรางในสำโรงนาก็ได้แต่ต้องเน้นว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับตัวนี้เราถึงจะอัตราการงอกถึงจะค่อนข้างกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้
ถือว่าเป็นข้าวที่มีคุณสมบัติดีในการเพาะปลูกแถมได้ผลผลิตสูงอีกด้วยสำหรับการแข่งขันเมล็ดพันธุ์ยังมีอีกหลายแบบมีอะไรอีกบ้างครับคุณลุง
ข้าวสมบัติคุณสมบัติของขอขอขอสี่เก้า หนึ่ง ต้นแข็งไม่สูง แล้วก็ ตัวตะแงที รวงยาวตะแงที ในหนึ่งรวงเนี่ย ถ้าผมต้องว่านับกันให้ดีๆนะ ถ้ารวงงามๆจะได้ร้อยกว่าเมล็ดต่อหนึ่งรวง ถ้าอย่างถ้าไม่งามก็อยู่เก้าสิบกว่า
เริ่มก่อนมีใช้ไปกว่าครึ่ง เป็นคำที่ใช้ได้กับทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอย่างลงตัว
เป็นเมล็ดเป็นเป็น เมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงนะเมื่อเราจะผสมก็มาแช่กับน้ำยาก็ได้ ก็ทำให้งอกเร็วขึ้นไปอีก ถ้าใช้น้ำใส่น้ำยาใส่ชีวภาพใส่สารเร่งเข้าไปเนี่ยจะทำให้งอกเร็วขึ้นและต้นข้าวจะแข็งแรง ได้ได้ดีด้วยครับอย่างนี้ดีแต่ว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีกหน่อย ที่ผมทำนี่อยากจะลดต้นทุนไง ให้ลดต้นทุนลงมา
หลังจากคัดเลือกเมล็ดพันธุ์แล้ว ก็ตามดูต่อไปว่าเกษตรกรจะทำอะไรกันอีกบ้าง
อ้าวทำอะไรอยู่
ไถนาอยู่
อ้าวแล้วทำไมเที่ยวนี้ถึงไถหญ้าล่าแล้วไง
ก็น้ำไม่มีรอน้ำวิทย์อยู่
เออ
น้ำแห้ง
อ๋อ
ขอดอยู่นะ <laughs> ล้างขอดอยู่นะ
อ๋อของเราเสร็จไปหมดแล้ว
นี่ไม่รู้จะได้หว่านเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย น้ำไม่มีวิทย์
แล้วปกติเคยตีดินแล้วเที่ยวนี้นึกยังไงถึงได้มาไถ
เดี๋ยวนี้ว่าจะไถลดต้นทุนหน่อยประหยัดต้นทุน
แล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง
เอาช่วยได้หลายอย่างไหนจะไหนจะข้าวดีด แล้วก็ ข้าวให้ข้าวงามไถให้ข้าวงาม
อ่ากำจัดวัชพืช
ก็จากวัชพืชอีก
แล้วจะหว่านเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เดี๋ยวก็ว่าจะไถเสร็จก็ว่าจะคาดแล้วก็หว่าน ก็ไม่เกินสองสามวันเนี่ย
อ่า แล้ว ต่อไปการเตรียมแปลงต้องทำอะไรต่ออีกจากไถแล้ว
จากไถแล้วก็ หว่าน
ครับ
คาดแล้วหว่านคาดก่อน คาดแล้วก็มารูปเชือกแล้วก็ หว่าน
ช่วยปรับปรุงดิน ได้เยอะ แล้วก็กำจัดวัชพืช แล้วก็ช่วยลดต้นทุน เท่ากับเราย้อนกลับไปเหมือนตอน สมัยก่อนๆนะที่เราใช้ไถ แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่จะเป็น รถโรตารี่ แต่ว่าเราเรากลับมาอย่างเงี้ยมันประหยัดกว่าไปจ้างเขา
เราตามติดเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทกันต่อครับ เอ๊ะพวกเขาเริ่มไถกันแล้ว ดูกันครับว่าประโยชน์ของการไถเป็นอย่างไร
อ๋อต้นข้าวจะงอกงามดีกว่า เพราะ ได้ทั้ง วัชพืชหมัก แล้วก็เวลามันเน่าแล้วจะเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นข้าว
แหมถือว่าใช้วิถีเก่าเข้ามาเพื่อลดต้นทุนนับว่าไอเดียดีครับ
ไอ้ขนองล้อมันหักครับซี่หาย ตอนนี้
มันมันมันเป็นอาการมันเป็นยังไงครับ
อาการมันมันซี่มันหายแล้วมันขนงมันแตก ตอนนี้ถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้วมันกระเพกกระเพกกระเพก พอถึงถ่ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวหักหมดขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ทางเดียวคือจะต้องเอาไปเข้าอู่
ครับอู่ซ่อมครับ
วันนี้ก็เลยได้เท่านี้
ได้เท่านี้ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือไม่กี่ร้อย
โธ่อีกนิดเดียวครับก็จะไถเสร็จแต่ก็ถือว่าเป็นการเตรียมแปลงที่ให้คุ้มค่าลดต้นทุนมากที่สุดเราคงต้องดูกันต่อไปว่าชาวศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทจะดำเนินการอะไรกันต่อไป The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่การค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สอง ช่วงนี้นะครับเราจะพาไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขากันบ้างว่าในแต่ละวันหลังจากที่พวกเขาเสร็จจากภารกิจการทำนากันแล้วพวกเขาทำอะไรกันบ้างแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
ขอแนะนำให้ท่านรู้จักพี่นัทพรานล่าหนูมือฉกาจแห่งตำบลสิงหนาทพี่นัทครับหนูนี่มันร้ายมากน้อยแค่ไหน
เนี่ยหนูมันกัดหมด ตอนหว่านที่แรกมันเก็บเมล็ดกินหมด มันอาศัยอยู่บนคันนี้
มัน อ๋อเกิดมันเลยกินกินหมดทำให้
ข้าวไม่ขึ้นตอนหว่าน
เอ่อข้าวไม่ขึ้นก็เลย ภาพเราก็เลยดูแบบว่าไม่เป็นแถวเป็นแนว
ไม่ มันจะไม่ปกติเหมือนเมืองโน้น
นี่คือ คือคือปัญหาหนึ่งในตอนที่
เริ่มหว่าน
เริ่มหว่าน
หว่านประมาณสามวันพอดินมันหมานจะลงกิน
ถือว่าเล็กแต่พิษสงร้ายกาจกว่าขนาดตัวครับด้วยเหตุนี้จำต้องมีพรานอย่างพี่นัทช่วยจัดการตอนเช้าเรามาชมกันครับว่าพี่นัทจับหนูได้เยอะหรือไม่ เช้าวันใหม่เราลองไปดูกันว่าพี่นัทพรานลาหนูเป็นอย่างไรบ้าง
วันวานแห่งความภูมิใจ จะสืบทอดไปให้ลูกให้หลาน กี่ร้อยวันพันปีตลอดการเราคือผู้สร้างตำนานอารยธรรมทัน
มันรุ่นตัวใหญ่ๆไม่ถูกว่าตัวใหญ่ๆไม่กิน เป็นหนูเขาเรียกหนูขาวใหญ่แต่ไอ้ยังเล็กก็มีนะ
นี่เคยเห็นไอ้ตัวจี๊ดๆอ่ะ
เออพันเล็กก็ดักไม่ติด
อืม
เพราะมันมันตัวมันเล็กมันรูดบ่วงไม่ไม่ถึงคอมันสะบัดข้าง
อืม แล้วเคยเคยเคยติดขาไหม
นี่
อย่างอย่างที่เราดักด้วงอ่ะติดขา
นี่บางทีเข้าซอกฟัน
อยู่
ก็ปุ่มมันรูดแล้วก็ไปติดอยู่ฟันหน้าสองซี่
อ่า
ติดอยู่เลย
ติดอยู่เลยอืม
แล้วบางทีเนี่ยบีบ
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรชุมชนตำบลสิงหนาทที่ช่วยกำจัดศัตรูข้าวได้ดีครับ
เนี่ยหมดอายุแล้วเนี่ย
อืม
หลายเที่ยวแล้ว
เนี่ยนะ
อืม
ครั้งหนึ่งทำได้กี่เที่ยวใช้ได้กี่เที่ยว
ก็ ก็เราก็ดูประมาณสามสี่ตัวถ้าหนูพุกสองตัวแล้วตัวต้องเปลี่ยนเลย
อืม
ลวดใหญ่ระดับหนูพุก
ขาด
บางทีราชปีขาดดังคด
เหรอ
นี่นี่ยังมือสองนะมือหนึ่งมือเหนือนี่อีกคนนะ
มีพันหนึ่งพันหนึ่งนี่นะ
นี่นี่แค่มือสองแล้วเนี่ยมือหนึ่งเหนือนี่อีกอ่ะ
ใครพี่ยงวะ
ไอ้นู่นโอ๊ตอ่ะ
เหรอ
ข้าวกันพี่น้องพ้องไทย ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้องโลก
หลังจากเราไปดูพรานลาหนูกันแล้ว ยังมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเกี่ยวกับการกำจัดศัตรูพืชครับ นั่นก็คือการฉีดสารชีวภาพกำจัดศัตรูพืช
ผลิต มีคุณภาพ พื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเพาะปลูกส่งออกเป็นหลัก ข้าวดีที่ใครก็รู้จักจะแค่จีน
ช่วยบำรุงต้นข้าว และส่วนประกอบมันก็มีไอ้พวกนี้แน่พวกสารสะเดา
มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทย ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้องโลก
ใส่นิดนึง ใส่
วันวานแห่งความภูมิใจ จะสืบทอดไปให้ลูกให้หลานกี่ร้อยวันพันปีตลอดการเราคือผู้สร้างตำนานอารยธรรมธัญญาหาร
ถือว่าเป็นการลดสารเคมีมาใช้ชีวภาพได้อย่างลงตัวครับ แล้วมันป้องกันแมลงได้ดีแค่ไหนกัน
มันมัน มันแมลงไม่ตายแล้วแต่มันช่วยขับไล่ ขับไล่มันก็ทนประมาณ ประมาณ ห้าสิบ ยี่สิบวัน มันมันมันกระตุ้นข้าวให้โตด้วย ตรงนี้มันมันบางตัวมันจะมีฮอร์โมนอยู่ในตัว ช่วยช่วยกันเร่งเร่งรากมาก เอ่อไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ราก หากินเก่ง
การนำสารชีวภาพมาใช้นอกจากจะปลอดภัยแล้ว ยังช่วยให้ข้าวแข็งแรงมีคุณภาพอีกด้วย
พี่น้องพ้องไทย ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้อง
คงจะต้องบอกว่าทีมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลุ้นน่าเชียร์จริงๆครับส่วนใครจะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้อย่าลืมติดตามชมรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานี Farm Channel เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและในรายการคนไทยหัวใจเกษตรทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที และอย่าลืมกลับมาร่วมการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข้าวกระสอบเนี่ยเขาสามารถที่จะบรรจุพร้อมเสร็จคือว่าเขาคัดแล้วไม่มีขี้รีบไม่มีเม็ดแดงเราสามารถที่จะเพาะได้ทันทีเลยคือว่าเราทั้งประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งกระสอบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่มากเราสามารถที่จะเอายกกระสอบ ไปแช่น้ำในโอ่งหรือว่าในคลองหรือว่าในลำรางในสำโรงนาก็ได้แต่ต้องเน้นว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับตัวนี้เราถึงจะอัตราการงอกถึงจะค่อนข้างกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้